เมื่อกี้นะคะ แอบได้ยินลูกค้าพูดว่าเดินทางมาจากอุบลนะคะเดี๋ยวเราไปถามลูกค้ากันว่าลูกค้ามาทำรายการไหนบ้างนะคะ ขออนุญาตนะคะ ลูกค้า
ครับผม
ได้ยินว่าลูกค้ามาจากอุบลเนาะลูกค้าเดินทางมาทำรายการไหนกับทางร้านทองรักสิบ้างเอ่ย
ใช่ครับ อ๋อพอดีมาทำ เลทสายนาฬิกาหลวงพ่อพัดแล้วก็มาเปลี่ยน
เปลี่ยนสร้อย
สร้อย ครับผม
เดินทางมาจากอุบลเลยใช่ไหมคะโหมาไกลเลย
อุบลใช่ครับใช่
แล้วลูกค้าเห็นงานของทางร้านทองรักษ์ศิริอยุธยาผ่านทางช่องทางไหนคะ
เฟซบุ๊กครับ
Facebook เนาะแล้วทำไมลูกค้าถึงตัดสินใจมาไกลขนาดนี้เลย
ใช่ครับ ก็ มีหลากหลายครับแล้วก็รอรับได้เลย
มีหลากหลาย อ๋อก็การันตีนะคะว่ารอรับได้เลยเปลี่ยนสายทองนี่นะคะลูกค้าเดี๋ยวอยากโชว์นิดนึงโชว์นิดนึงค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นสายนาฬิกาแบบนี้นะคะ ของลูกค้าก็เป็นสายเงินมาก่อนนะคะ ของลูกค้าเป็นเลสหลวงพ่อพัดนะคะ พอเปลี่ยนออกมาก็จะเป็นงานประมาณนี้เลยค่ะ เดินทางมาจากอุบลที่สำคัญรอรับได้เลยนะคะ ลูกค้าการันตีเองเลยว่ามาที่ร้านเราสามารถรอรับได้เลยนะคะ งบประมาณของเส้นนี้นะคะ จะอยู่ที่ 47,800 บาทนะคะ น้ำหนักสายทองจะอยู่ที่ 20.14 กรัมนะคะ ส่วนที่เหลือก็สามารถขายคืนหรือลูกค้าจะเก็บไว้ก็ได้นะคะ
สวยถูกใจไหมเอ่ยถูกใจเนาะโอเคต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เดินทางมาหาเราถึงอยุธยาเลย
ถูกใจ ครับผม
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะลูกค้าขอบพระคุณค่ะ